ชีวิตชาวสวนใครว่าง่าย แต่ถ้าเจอคู่หูที่ใช่อะไรก็ง่ายไปหมดค่ะ
การทำสวนไม่เคยเป็นเรื่องง่าย แต่ทุกวันพึ่งมุ่งมั่นและตั้งใจ เพราะพึ่งเชื่อว่าความสำเร็จมาจากการลงมือทำด้วยหัวใจ และในทุกๆวันคู่หูที่ช่วยแบ่งเบาภาระให้พึ่งได้เสมอ ก็คือรถตอนเดียว โฟร์ Wheel Drive เกียร์ออโต้คันนี้ค่ะ ทุกการตัดสินใจมีผลต่ออนาคตของสวน และนั่นคือเหตุผลที่พึ่งเลือกใช้รถรุ่นนี้ ที่มาพร้อมกับราคาเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ไม่เพียงแค่คุ้มค่า แต่ยังช่วยประหยัดต้นทุน และสมรรถนะของรถที่พร้อมลุยไปในสวน ทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Diff Lock Rough Terrain Mode พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นที่ และที่สำคัญเกียร์ออโต้ก็ทำให้ขับขี่ง่ายกว่าเดิม เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา คอนเฟิร์มจากผู้ใช้งานจริง ประหยัดน้ำมันสบายกระเป๋า สำหรับพึ่ง รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือคู่หูที่ช่วยสร้างผลผลิตที่ดีที่สุด
Isuzu ตอนเดียว โฟร์ ไบ โฟร์ เกียร์ออโต้ รถคู่ใจ ลุยง่ายประหยัดจริง